ก้อยสาวอีสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้า มามาพี่น้อง มาเลี้ยงวัวซอยกัน ก้อยอยู่ไสมื้อนี้อยู่ทงนาได้มื้อนี้มาเลี้ยงวัวเห็นบ่ บรรยากาศดี ฮ้อนเป็นตาหน่าย คืนนี้ฝนตก แดดดี หญ้าก็บ่กินดอกย่างอย่างเดียวเลยงัวก็ได้ จักมันสิไปกินทางใด เบิ่งหญ้าเป็นพุ่นน่ะ มันบ่มีได้มีงาม มันหั้งย่าง ฮ้อนฮ้อนฮ้อนหลาย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ สองตัวนั้นมันนำส้นกันนำก้นกันห้อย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 อยู่นะหญ้ามันก็บ่ได้กินดอก มื้อนี้งัวออกลูกตัวหนึ่งมันมาฮอดไปบุนะอีตัวออกลูกอันเด้มาฮอดแล้วเลย เอาลูกมันไว้คอกพุ่นน่ะก้อยถ่ายคลิปอยู่ <laughs> หมาไปไล่งัวน้อย ไล่งัวน้อยลูก พูน ยายอยู่พุ่นย่างงอกงอกงอกอยู่ไกลๆพุ่น มาเลี้ยงสองคนมื้อนี้ มาเลี้ยงสองคนกับแม่ ลัดคนละทาง ได้ยินเสียงเสียงกบเสียงเขียดเสียงเขียด เขียดหลายจ้ะปีนี้เขียดหลายหลาย ยายมาแล้วกับหมาเรา ยังงกเงกงกเงกงกเงกมากับหมา เพราะว่าจักหน่อยฝนก็สิตกอีกนะ ข้าว อย่าหัวแต่เห็นเขาว่ะ อย่าหัวแต่เห็นเขาว่ะหัวแต่เห็นเขาได้เนี่ย แต่เห็นเขาได้เนี่ยหัวแต่เห็นเขาได้เนี่ย บอกก่อนมันเห็นแต่โดนเราได้ล่ะ บอกก่อนมันเห็นแต่โดนเราได้ล่ะพ่อมึงอ่ะ เอามาขึ้นเสียงหน้าน้ำกันจังได อย่าไอ้เตียงมันจะเห็นติดอ่ะ เออ ว้ายจะอ่อนค่ะ
กัดหูครับ
งอนมาลูกเตะ
โอ้ยมันเชื่อกันเป็นกัน
เออกัดหูแม่มันหลวดมันซ้นกันดีได้ นอนนอนนอนอยู่มันมีไอ้ฮ้อนฮ้อน
เออก็สนุก
มันไปซื้อออกแค่อย่างเดียวเนี่ยมันอยู่หันดีแล้วเดี๋ยวมันบ่ เอา จะมาหอมแก้มกันจังไดดอกเว้ยว้าว
หลายหลาย หลายหลาย
เบิ่ง อย่าเหตุแน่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 อย่าว่ากัน
สิกัดกันได้บ่เนี่ย ญาติกันได้บ่เนี่ย
อย่าว่ากัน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 
มันเดือดร้อนเป็นไปสิ
อืมมาเอาตีนมาเหยียบเสียเปื้อนเลยพี่ ตีนมาขี้ข้อกันจังได มันมาหอดแปลงว่าแม่ลูกอ่อนแม่
เจ้ากะมันอยู่ไส
มันมาแล้วตัว
เจ้
เออมาทางไปน้ำพญาเอียงแล้ว พญาเอียงนี่อยู่ป่ากุไตป่ากล้วย
มันอยู่ที่ไหนกันมันไปเขาทุนลูก
ฮะ บ่ลูกมันอยู่คอก
เจ้
อืม
โอ้มันมาบ่เห็นนะว่าซั่นน่ะ
อืม <laughs> แล้วน้ำกลนพญาเอียงไปแล้ว
ไปนำเพิ่นอย่างละว่า
ให้เขาส้นอยู่พุ่นละ แม่ต้องลงไปลัดเอามันอยู่นี่
เดี๋ยวมันก็ไปหา
ฮะ
เดี๋ยวมันก็ไปหาลูกมัน เอาอันนี้มาบังเนาะฮ้อน
เขาบ่ได้เฮ็ดให้เจ้านั่งยาย
วิวิ
มันไปหยังคือสวนตะกันแถสองตัวเนี่ย
วิลุก
มึงไปสวนอีฝรั่งกูเฮ็ดหยังน่ะ
วิวิ
เย้
ห้าน่ะ
อเออ
วิ มึง ย่านไปไหนมึงยังมาน้ำมันเบิดเท่าเบิดถวย
น้ำมันยุ่มเบิดมือ คุ้มตามันจากบาทแล้วนะเออ เดี๋ยวเบิ่งตัวซ้ำควายเนี่ยมึงยังมาน้ำส้นเขา
ท่าน
ก็หันเด ทำไมไปนั่งหมองมดแม่นั่นน่ะไปหื้อออกอะ
หมดยาว
เนี่ยฝรั่งขึ้นมากินเนี่ยฝรั่ง เบิ่งลูกอีน่ะเหมือนมันน้ำเห็ดนมมันแม่มันแล้วพุ่น สีแดงปักหลอก อยู่ทางเทิงในหญ้ามันบ่งามคืออยู่ทางต่ำดอกนะ อยู่ตรงหันน่ะยังหญ้าหลายกว่านี้เลย
มันกินมาไหนเด้
เด้ขึ้นมาทางเทิงนี่บ่มีหญ้าเลย
บ่ไป มันกินแล้วบ้าง
ทั้งพุ่นก็งัวเพิ่น ขึ้นไปบ่ได้
มันทำเท้าไทยไปเลย
เออ บ่ลงไปทางพุ่นบ่ไถนั่นไถแต่นี่ล่ะสองดอกนี่
ไหนมันไปเนี่ย
ก็ลบมันลงไปนี่
เขาลงไปตั้งแต่
ลงไปนี่แล้วก็อ้อมไปทางพุ่นโลด ไปหาเอาอีนั่นมาแรงพร้อม เดี๋ยวมันเห็นหมู่มันมันก็แล่นป่องน้องป่องน้องมา นี่หรือว่ามันอี ห้องอ้อๆอยู่นี่หรือมันบ่
บ่
คือหัวโลนๆคือกัน
เนี่ยมันได้ตัวใหญ่ตัวน่ะ ได้ลูกสองเลย
ตัวเนี่ย
เอาก็แม่สวยนั่นเด้ ที่ตัวมันออกของของมันตัว
เอาแม่ขายมันได้ว่าแม่นเด้อ
ขายอยู่ไสแล้วน่ะ
แม่ทันได้ขายติ
มัน
เอาน้องไว้มันขายแต่อยู่โคกคุณไหม
จังไหนมึงใส่
เอาอีตัวดำๆมันเฮ็ดหยังอยู่หั่นน่ะ
มันทาบักวินนี่
<laughs> อันขุนซ่านำกันติ
มันกินนมอีกแล้วเอาไปขายแม่มันน่ะโอ้มันออกลูกว่าเป็นตัวแม่ดีดีเนาะ ตัวนี้กับตัวแม่อีกใส่กับตัวแม่
หนังหนาหนา
เออคือสิเคียงดีอยู่ดอก
กินนมพ่อใหญ่เขียวกล่องนมไปแล้วกล่องหนึ่ง มันให้ลูกกินนมบ่
มันให้กินอยู่ได้แต่ว่ามันของบ้านได้กินได้หรอก ใช่ โอ้สบายตัวเด็ก
เอานั่งบ่แม่นว่าแม่นแม่ไอ้สวยแต่เดี๋ยวมันนั่งกันยางไก่ทวนๆผ่านพระเขียวว่ามันหายเอานั่งก็ยางไก่ไปแต่มึงไปจับลูกมัน
เด้
เออนั่งก็ยางสากมันไป <laughs> นึกว่าแม่นบ่แม่นว่ามันแม่ไอ้สวยเห็นแต่หัวโลนๆบ่ได้ว่ามันหาย
มันนี่สวยมันบ่หักกู
ไอ้ตัวนี้มันหักของมันอยู่เลยล่ะ
หักอยู่เออหัก
มันบ่หนีไปไสแหม
อีสวยนี่ว่าไปกินนมมันคุยกินดินใส่ตาทวนทวนมันไม่กินเนาะ ไก่คุยกินดินใส่ตาแล้วก็เมื่อนตาบ่ได้นะ บ่เห็นหงกินนมเนาะบัดนี้
เอานี่มันเอาของมันอยู่เด้ล่ะ
คุยขานั่นล่ะก็คุยขานี่น่ะ
มันถามบอกวิลลี่ติ
อืม
มันบ่มาเลยนะ มันแบ่งค่อยถามบอกวิลลี่
เอามันมา
นี่เด้อีตัวห้องอากๆอยู่นี่ดิ
กันนอกกันน้องอีรุ่นตัวน่ะน้องอีรุ่นพญาเกตตัว ลูกมันอยู่ไส
มันนั่งรีปลาอยู่ไส ฮอดยามกินนมแล้วหรือบ่ายสอง
เออ เออมากินน้ำกันเด้งออกมาฟ้า
ขาวๆนะ โอ้ก็อีตัวให้ๆเดือนนั้น บ่แม่นอีเอกกันเด้อ
เนี่ย
เห็นบ่เฮ้อบ่แม่นอีเอกมันเขาทรงรองแม่มันเขาแหลมๆ
ไอ้นั่นก็ลูกอีลังตัว
อืม
ใหญ่แล้วอีนั่นน่ะ เจ้ายากไปอีนั่นน่ะ
อีนี่มันเจ้าว้ายอีตัวน้อยมึงไปตำ โอ้ยเขากินนมอยู่นำแม่เขาอยู่ก็ได้มึงก็ได้เนาะ
เจ้าของ
มันบ่มีลูกแล้วมันจองห้องเตะ
เจ้าของก็ได้
เตะ อยากกิน ก็ย้อนบ่ได้เลี้ยงลูกนำหมู่เขานั่นล่ะ หาตามแต่ลูกผู้อื่นหลาย
เขาไปเหยียบลูกมัน
เออ
ไปเหยียบเขาแกงลูกมัน
เออมันไปหาเฮ็ดแต่ลูกผู้อื่น